อินฟลูเอนเซอร์ภาคอีสานนะครับผมอย่าลืมผมเบอร์นะครับพี่น้อง
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วย
นะครับผมมีกาแฟโกโก้นะครับผมแบรนด์นาริตะนะครับผมควบคุมความหิวนะครับฝากพี่น้องใครอยากลองนะครับต้องลองดื่มนะฮะ
ครับสั่งซื้อได้ที่ไหนอะไรบอก
แฟนเพจนะครับผม ได้เลยครับที่บ้านฟินแลนด์เข้าไปซื้อได้เลย
ครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
มันปิดไฟแล้วอ่ะถ่ายรูปไปเราไปข้างหน้า
เราจะมอบดอกไม้
มอบดอกไม
ไปถ่ายกัน้ที่ข้างนอกไหมครับ
เย้
โอเคขอบคุณครับอ้าม ดีครับแป๊บนึงแป๊บนึงขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่ง โอเคครับ ดีครับอ่ะอีกรูปหนึ่งครับได้ได้โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะกล้องเชิญครับเชิญครับ
กล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
3 2 1
ว้าย love อ่ะเนาะ
ด้วยนะฮะพี่ใหม่ปัชรีโอเคครับ
อ่ะพี่แพรวพราวจ๋าวันนี้ก็ภาพยนตร์ของผู้ใหญ่บ้านยังไงบ้างครับของพ่อปี
ก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อน้องนาริตะด้วยนะคะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายอีกหนึ่งบทบาทนะคะ ซึ่งกะตอนนั้นนาริตะยังอยู่ในท้องอยู่มั้ง
ยังอยู่ในท้องอยู่
ยังอยู่
นาริตะอยู่ในท้องอยู่
ตอนถ่ายทำยังอยู่ในท้องอยู่ฮะ
<laughs> ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะบั้งไฟสไลเดอร์รับรองว่าม่วนมันแน่นอนเพราะว่าศิลปิน
ครับ
นักแสดงนำสิ
ครับ
มีแต่แบบฝีมือล้วนๆมีแต่มืออาชีพล้วนๆเลยนะคะ ฝากติดตามบั้งไฟสไลเดอร์ด้วยนะคะ
ครับ